นับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหเกมเมื่อคืนโดนโจนได้ครับสำหรับดาร์วิน นูนเญซครับเจอกูรูคนดังอย่างแกรี่เนวิลเนี่ยบอกว่าเลิกลนลานนะเวลาได้โอกาสทองแบบนั้นนะโอ้โหอย่าลุกลี้ลุกลนเลยนะพยายามตั้งสติก่อนที่จะทำอะไรนะสำหรับดาร์วิน นูนเญซโดยทางด้านของแกรี่เนวิลครับกูรูคนดังอดีตกองหลังของแมนยูเนี่ยมองว่าดาร์วิน นูนเญซควรเล่นให้ช้าลงมากกว่าจะเร่งร้อนตัดสินใจอะไรเพี้ยนๆจนกลายเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์คนใหม่นะครับเขาก็บอกว่า สำหรับดาร์วิน นูนเญซนะไม่ดีเลยหากเขาเห็นโมเมดซาลาห์เขาก็ควรจะจ่ายไม่ดีเลย และหากเขาไม่เห็นโมซาลาห์เนี่ยมันก็ไม่ดีอีกเพราะเขาไม่เงยหน้าขึ้นมาเขาต้องเล่นจังหวะนั้นแล้วก็จ่ายให้โมซาลาห์นะ ตอนลงเล่นเนี่ยเขาค่อนข้างลุกลี้ลุกลนแล้วก็ดิบเกินไปเขาแค่ต้องทำให้ตัวเองช้าลงหน่อยในพื้นที่สุดท้ายมีสติสตางค์มากขึ้นอีกนิดหน่อยนะดาร์วิน นูนเญซมีสติกับตัวเองหน่อยเวลาเล่นในพื้นที่สุดท้ายอ่ะโอ้โหอันนี้ก็คือคำวิจารณ์ของแกรี่เนวิลครับที่มีต่อดาร์วิน นูนเญซในเกมเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนครับนูนเยสก็มีโอกาสล่อไปครับแต่โอ้โหมันเป็นจังหวะที่ควรจะจ่ายนิดนึงนะเพราะว่าโมซาลาห์อยู่ในตำแหน่งที่มันเหนือกว่าคู่ต่อสู้ด้วยนะครับโอ้โหลูกนั้นก็คือว่าเขาก้มหน้าก้มตาเลี้ยงมาแล้วเขาก็ใส่เองเลยครับแล้วก็ไปติดบล็อกนะฮะคือลูกนี้เนี่ยตามภาพชาติทุกคนเห็นนะโมซาลาห์ขออยู่นะครับยกมือให้อยู่นะฮะแต่ดาร์วิน นูนเญซเนี่ยก้มหน้าก้มตาอยู่นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับการลงมาเล่นของดาร์วิน นูนเญซเมื่อคืนนี้ครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นแบบนี้ครับจัดไปวารถ